อัปเดต อัปเดต กู้เรื่องราว เฮามีเรื่องเล่ากู้กู้เจ้า ข่าวคราวตี้ไหน ใผเยียะอะหยัง อู้ม่วนถูกใจ๋ตั๋วแน่นอน ตี้ภาคเหนือ
คุณผู้ชมเจ้า ช่วงอู้จ๋าสนทนาในรายการเจ๊านี้ตี้ภาคเหนือ อย่างตี้ข้าเจ้าบอกไปในช่วงก่อนว่าเป๋นแหมนึ่งประเพณีสุดยิ่งใหญ่ของจังหวัดแป้ เป๋นงานตี้เป๋นหน้าเป๋นต๋าของจังหวัดแป้ แล้วก็เป๋นงานระดับประเทศเลยนะเจ้า สำหรับประเพณีไหว้พระธาตุช่อแฮเมืองแป้แห่ตุงหลวง ประจำปี 2568 เจ้า
ซึ่งวันนี้เราได้รับเกียรติทั้งสามท่านนะครับผม เจ้า นมัสการพระโกไสยเจติยารักษ์ รองเจ้าคณะจังหวัดแป้ และก็เจ้าอาวาสวัดพระธาตุช่อแฮ พระอารามหลวง ท่านที่สองนะครับ คุณคุณากร คชหิรัญ รองผู้ว่าราชการจังหวัดแป้ และท่านที่สามนะครับ คุณทัศนี ดอนเนตร วัฒนธรรมจังหวัดแป้ สวัสดีทั้งสามท่านครับ
นมัสการพระคุณเจ้า เจ้า เจริญพร สวัสดีเจ้า ขอต้อนรับเข้าสู่รายการเจ๊านี้ตี้ภาคเหนือ วันนี้เฮาบ่อู้พร่ำทำเพลงแล้วเจ้า เข้าประเด็นเลยละกั๋น เนาะ เพราะว่ารายละเอียดปี๋นี้ยิ่งใหญ่บ่ก้านปี๋ตี้ผ่านๆ มาอย่างแน่นอน สำหรับเรื่องของความเป๋นมาก่อน เฮาขอหื้อพระคุณเจ้าเล่าถึงเรื่องของความเป๋นมา ความสำคัญของก๋านจัดงาน วันเปิ้นฮ้องว่าประเพณีไหว้พระธาตุช่อแฮ แห่ตุงหลวงในเตื้อนี้เจ้า
ขอเจริญพรท่านผู้ดูในรายการ แล้วก็ท่านผู้ชมทุกท่าน ยินดีดีใจที่ได้มาออกรายการวันนี้นะ เพราะว่าได้มาประชาสัมพันธ์งานประเพณีไหว้พระธาตุช่อแฮ เมืองแป้แห่ตุงหลวง ประจำปี 2568 ซึ่งความเป็นไปเป็นมาของงานประเพณีนี้ก็คือเนื่องจากว่านะ ณ ตี้วัดพระธาตุช่อแฮพระอารามหลวงปัจจุบันนี้มีดอย ดอยนั้นชื่อว่าดอยโกสิยทัชชคบรรพต
เจ้า
และพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็เสด็จมาตี้ดอยนี้นะ ก็ได้ประทานพระเกศาธาตุให้กับขุนว่าไอ้ก้อม ขุนว่าไอ้ก้อมก็นำบรรจุประดิษฐาน ณ ตี้ดอยแห่งนี้
เจ้า
นะ ก็มีการก่อเจดีย์ทับขึ้นมาเป็นจั้นๆ เหมือนรูปองค์พระธาตุช่อแฮปัจจุบันนี้ เพราะฉะนั้นก็พระธาตุช่อแฮก็คือเป็นเจดีย์ตี้บรรจุพระบรมสารีริกธาตุ คือพระเกศาธาตุและพระเข้าศอกซ้ายขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า นะ ก็นะ ถือว่าพุทธองค์เสด็จมาตี้ดอยนี้ เจ้า เมื่อครั้งพุทธกาลแล้ว
เจ้า
นะ จากนั้นพอมายุคในนะ สมัยกรุงสุโขทัยนี่ก็พญาลิไทยซึ่งเป็นพระมหากษัตริย์ปกครองนะ กรุงสุโขทัย
เจ้า
ก็เสด็จมากราบสักการะบูชาพระธาตุช่อแฮนะ แล้วก็ได้มาบูรณะปฏิสังขรณ์พระธาตุช่อแฮเมื่อปี พ.ศ. 1879 ถึง 1881
เจ้า
นะ จากนั้นก็เป็นการเฉลิมฉลองการจัดงานนะฮะ 5 วัน 5 คืนนะ ในอดีตที่ผ่านมา จากนั้นเจ้าหลวงเมืองแป้ทุกพระองค์ก็นะ ปาข้าราชบริพารมาสักการะนะ พระบรมธาตุช่อแฮในวันเดือน 6 เป็ง นะ วันเดือน 6 เป็งเนี่ยก็คือภาษากลางก็คือวันขึ้น 15 ค่ำเดือน 4 ใต้ เดือน 6 เหนือ นะ ก็งานก็มีก๋านจัดนะ ในระหว่างนะ วันขึ้น 9 ค่ำเถิงวันขึ้น 15 ค่ำ เดือน 4 ใต้ เดือน 6 เหนือ
เดือน 4 ใต้
เดือน 6 เหนือ อันนี้
ถ้านับเป๋นเดือนตี้แบบเป๋นสากลบ่าเดี่ยวนี้ มันนับกั๋นจาใดนะเจ้า พระคุณเจ้า
ก็จะอยู่ในระหว่างปลายเดือนกุมภาพันธ์ หรือต้นเดือนมีนาคม หรือ ใช่แล้วนะฮะ คือก๋านจัดงานประเพณีไหว้พระธาตุจอแฮเนี่ย เฮาถือต๋ามจันทรคตินะ ต๋ามจันทรคติจะตรงกับนะ วันตี้อะหยัง เดือนอะหยัง ระหว่างกุมภาหรือมีนานี่ อันนั้นก็แล้วแต่ละปี๋บ่ตรงกั๋น
เจ้า
มันปี๋ 2568 นี่ก็จะตรงกับนะ วันนะ ตี้ 5
เจ้า
นะ เถิงวันตี้ 13 มีนาคม
โอ้ 9 วัน 9 คืนเลย
เดิมจริงๆ ก็ 5 วัน 5 คืน
เจ้า
จากนั้นก็พัฒนามาเป๋น 7 วัน 7 คืน
7 วัน 7 คืน
โดยเฉพาะในช่วง 7 วัน 7 คืนเนี่ย ในปี๋ 2530 เนี่ย เป๋นปี๋ตี้นะ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเนี่ย เจริญพระชนมายุ 5 รอบ 60 พรรษา
เจ้า
รัฐบาลก็มีก๋านประกาศส่งเสริมเรื่องก๋านท่องเที่ยว
เจ้า
นะ จังหวัดแป้ก็ส่งเสริมเรื่องก๋านท่องเที่ยว ก็เลยถือเอางานประเพณีไหว้พระธาตุจอแฮเมืองแป้แห่ตุงหลวงนี่มาเป๋นงานบุญนะฮะ
เจ้า
นะ ของจังหวัดแป้
เจ้า
นะ เป๋นงานส่งเสริมเรื่องก๋านท่องเที่ยวนะ จึงมีก๋านจัดงาน 7 วัน 7 คืน ปี้น้องประชาชนจาวเมืองแป้ แปดอำเภอ
เจ้า
ก็มาจัดขบวนแห่กั๋น
ปอด นะ แปดอำเภอมารวมตั๋วกั๋นเลย
จ๋ำลอง จ๋ำลองเจ้าหลวงเมืองแป้นะ นั่งจ๊าง
เจ้า
นะ ปาข้าราชบริพารมากราบสักการะปู๋จาพระธาตุจอแฮนะ แล้วก็ปัจจุบันนี้ก็คือผู้ว่าราชการจังหวัดแป้นั่นแหละเป๋นประธาน
เจ้า เจ้า
นั่งจ๊างปาข้าราชบริพารนะ ปี้น้องประชาชนคนเมืองแป้นะ จัดขบวนแห่
เจ้า
อย่างใหญ่ยิ่งโตอลังการนะ ก็มากราบสักการะปู๋จาพระธาตุจอแฮกั๋น ปี๋ 2568 เนี่ย ก็จะเป๋นปี๋ตี้มีก๋านยกระดับงานประเพณีไหว้พระธาตุจอแฮเมืองแป้แห่ตุงหลวงเนี่ย ไปสู่ระดับของนะ ระดับประเทศ
เจ้า
ระดับนานาชาติต่อไป
เจ้า
นะ แล้วประจวบกั๋นนั่นก็คือในชุมชนคุณธรรมวัดพระธาตุจอแฮนี่ได้รับรางวัลชุมชนยนต์วิถี
ดู
นะ 1 ใน 10 ของชุมชนระดับประเทศ
โอ้
นะ ชุมชนก็มีความเข้มแข็งขึ้นเรียกร้องความสนใจ๋หื้อก๋านจัดงานขยายงาน
เจ้า เจ้า
จาก 7 วัน 7 คืนมาเป๋น 9 วัน 9 คืน
น่า คุณผู้ชม นะ มันก็ว่ายิ่งใหญ่อลังการเหมือนอย่างภาพตี้คุณผู้ชมหันอยู่ ณ ขณะนี้ อันนี้แค่เป๋นก๋านบอกเล่าจากพระคุณเจ้าแบบเรียกน้ำย่อยบ่ดาย
ครับ
รายละเอียดมันยังมีนักกว่านี้แหม แต่ก่อนจะไปเถิงรายละเอียดไฮไลท์สีสันของงาน อยากถามพระคุณเจ้าก่อนเจ้าว่า แห่ตุงหลวงมันหลวงหมอกใดเจ้า แล้วทำไมต้องเป๋นแห่ตุงหลวงกู้กับพระธาตุจอแฮ
นะ จริงๆ แล้วคำว่าตุงหลวงอะ เป๋นตุงพระราชทาน ตี้สมเด็จย่านะ สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี
เจ้า
นะ ได้พระราชทานตุงเพื่อมาสักการะพระธาตุจอแฮ
เจ้า
นะ ความหมายนี่ก็เลยก๋ายเป๋นคำว่าตุงหลวง ตุงพระราชทาน หลังจากนั้นก็อาจจะมีตุงกระด้างพ่อง ตุงใยพ่อง ตุงผ้า ตุงหยังเป๋นองค์ประกอบ ติดต๋ามมาภายหลัง เจ้า นะ จะมากมายมหาศาล จะมีจ๋ำนวนมากน้อยขนาดไหนก็เป๋นตุงบริวาร
เจ้า
แต่ดั้งเดิมจริงๆ เขาว่าตุงหลวงจึงเป๋นของหลวงของพระราชทานที่เคยมาถวายครั้งก่อน
เจ้า
ความเป๋นเมืองแป้ก็หมายถึงคนทั้งเมือง
เจ้า
ทั้งเมืองแป้เป๋นเจ้าภาพเจ้าของงานทั้งหมดเลย เนี่ย นี่คือความหมายของว่างานประเพณีก็เป๋นงานตี้จัดขึ้นทุกปี๋
เจ้า
นะ ต๋ามจันทรคติ
เจ้า
นะฮะ ต๋ามจันทรคตินะ แล้วก็ตุงหลวงตุงพระราชทาน จะเป๋นตุงใหญ่ ตุงบริวาร ตุงเองประก๋านสันใดก็เอามาประกอบอยู่ในขบวนแห่หมดเลย
ไปผ่อเลยว่า ความยิ่งใหญ่อลังก๋านของตุง ตุงแฟนซี ตุงสีสัน ตุงหลวง ตุงตี้เปิ้นเอามาเป๋น บอกว่าเปิ้นเป๋นข้าราชบริพารของตุงหลวงแหมกำ
เจริญพรฮะ
เจ้า ก็จะ
ที่สำคัญคือเป๋นตุงมงคล
ตุงมงคล
นะ ตุงมงคล ตุงทุกประเภทนะ ทุกคติความเจื้อ เพราะความหมายของตุงคือความหมายของความชัยชนะ
นั่น
โชติช่วงชัชวาล
ปัดโธ่ หันชัยชนะทั้งงานแน่นอน
แน่นอนเลย อลังการนะ
อลังการ
โชติช่วงชัชวาล
เจ้า
นะ ฉะนั้นก๋านจัดงานนี่ที่จริงฐานคิดก็มาจากคำว่าการสักการะบูชาพระรัตนตรัย
เจ้า
คือพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์นี่เป๋นหลัก จากนั้นก็เป๋นก๋านเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์
เจ้า
นะฮะ พระเจ้าอยู่หัว พระบรมวงศานุวงศ์ แล้วก็เป๋นก๋านเชิดชูบูชา
เจ้า
ในคุณงามความดีบารมีของพระครูบาเจ้าศรีวิชัย นักบุญแห่งล้านนาไทย ตี้พระครูบาเจ้าศรีวิชัยเนี่ยได้มาบูรณะปฏิสังขรณ์พระธาตุจองแฮเมื่อ 100 ปี๋ตี้ผ่านมา
โอ้ สา
นะ แล้วเฮาก็ได้ก่ำลังยกย่องเชิดชูบูชาผลงานประวัติของพระครูบาศรีวิชัยเนี่ย เจ้า นำไปสู่ของบุคคลสำคัญของโลก คือองค์การยูเนสโกรับรองในปี๋ 2571 ตี้จะมาถึงข้างหน้านี้ และต๋อนนี้ตางวัดพระธาตุจองแฮร่วมกับบริษัทโทรคมนาคมแห่งชาติ NT
เจ้า
ได้ร่วมกั๋นเป๋นเจ้าภาพในก๋านสร้างพระวิหาร ตี้จะนำอัฐิของพระครูบาส่วนตี้ 5 บรรจุในพระวิหารตวย
โอ้
นะ เพราะนั้นก็ เจ้า งานประเพณีนี้จึงนะมีงานบุญ งานกุศล งานตี้จะยกย่องเชิดชูบูชาพระรัตนตรัย สถาบันพระมหากษัตริย์ ยกย่องพระครูบาเจ้าศรีวิชัยไปเป๋นบุคคลสำคัญของโลกต่อไปตวย
เจ้า รายละเอียดเยอะขนาดเลยเจ้า ท่านรองผู้ว่าเจ้า อาก๋านหนักแล้วเจ้า รายละเอียดต่อไปตี้ท่านจะต้องอู้ เพราะต๋อนนี้หันเรื่องของไฮไลท์กิจกรรมงานเนี่ยเจ้า น่าสนใจ๋ ขอลงพื้นที่ไปทำรายก๋านเพิ่มเติมได้ก่อเจ้าในอนาคต
โอ้ ยินดีเลยครับ
เจ้า ยินดีครับ ในมิติของก๋านส่งเสริมละเจ้า ตางจังหวัดเองได้มีก๋านส่งเสริมสนับสนุนจาใดพ่อง เพราะว่าถือได้ว่าเป๋นแหมนึ่งงานใหญ่ระดับประเทศเลยเจ้า
จริงๆ อยากจะอธิบายอย่างนี้ว่าหลายๆ คนที่มาที่ภาคเหนือก็จะยังไม่ค่อยเข้าใจว่าบริบทแต่ละจังหวัดเนี่ยมีความแตกต่างกันยังไง
เจ้า
ถ้าเรายังนึกไม่ค่อยออกเนี่ย วันนี้อยากจะเชิญชวนทุกคนนะครับ ที่อยู่ในบริเวณภาคเหนือ หรือว่าอยู่ภาคอื่นก็ตามเนี่ย เราลองมาสัมผัสงานที่เรียกว่างานประเพณีไหว้พระธาตุช่อแฮ แห่ตุงหลวงประจำปี 68 เนี่ย หลังจากที่ท่านมาที่จังหวัดแพร่ของเราเรียบร้อยแล้วเนี่ย ท่านจะเข้าใจว่าอัตลักษณ์ตามที่นโยบายของจังหวัดเราจะสร้างให้เห็นถึงการส่งเสริมการท่องเที่ยวที่ตั้งอยู่บนพื้นฐานของต้นทุนทางวัฒนธรรมที่แตกต่าง เจ้า ท่านจะได้เข้าใจว่า อ๋อ จังหวัดแพร่ของเราจะมีความแตกต่างอย่างไร
เจ้า
มีความสวยงามอย่างไร และนั่นเป็นหน้าที่ของจังหวัดครับ
เจ้า
ที่จะทำให้ทุกคนเห็นว่าสิ่งที่เหมือนกัน
เจ้า
อาจจะไม่เหมือนกันก็ได้ อย่างวันนี้สังเกตดูเห็นไหมเนี่ย เจ้า หม้อห้อม
เจ้า
เราจะมีความแตกต่างของความเป็นหม้อห้อมในแต่ละจังหวัด
เจ้า
ของแพร่เราเนี่ย หม้อห้อมของเราเนี่ย คือไม่ใช่การสวมใส่เสื้อผ้านะครับ
เจ้า
หม้อห้อมของแพร่คือการสวมใส่สมุนไพร อย่างเงี้ย
เพราะถือว่าห้อมก็คือสมุนไพร
ใช่ครับ แล้วเป็นสมุนไพรจริงๆ ที่ เจ้า ใส่แล้วสุขภาพดี ใส่แล้วเย็นไม่ว่าจะอยู่กลางแดด หรือว่าอยู่ในการทำงาน
เจ้า
ทุกทั่วไป คุณสามารถใช้ได้ทุกกรณี
และตี้สำคัญคือ แปลกแตกต่าง อย่างเสื้อตี้ท่านรองผู้ว่าใส่นะ บ่าเดี่ยวเนี้ยมันจะบ่เหมือนกับแป้หม้อห้อมอย่างแต่ก่อนละ ตี้เฮาเกยหัน นี่คือดีไซน์ตี้เฮาไปสัมผัสได้ในจังหวัดแป้ตวย เพราะว่าแต่ละตี้ก็มีอัตลักษณ์เอกลักษณ์ตี้มันแตกต่างกั๋นออกไป มาล่างได้ไปเยียะเรื่องผ้าห้อมแป้สักรอบนะ เนี่ย งามแต๊ๆ เลย
งามขึ้น
เนาะเจ้า
ใส่ได้ทุกยุคทุกสมัย
ใช่ครับ
แสดงว่าเฮาก็ได้มีก๋านส่งเสริมสนับสนุนศิลปะวัฒนธรรมรวมถึงงานหัตถกรรมท้องถิ่นในทุกมิติเลย
ถูกต้องครับ
แน่นอนว่าคงบ่ใจ้แค่ของตางจังหวัด วัฒนธรรมเองก็ต้องมีส่วนร่วมแล้วก็ขับเคลื่อนเหมือนกั๋น เพราะว่างานเนี่ยก็ถือว่าเป๋นหัวใจ๋สำคัญของคนเมืองแป้เหมือนกั๋นนะเจ้า
เจ้า ในส่วนของสำนักงานวัฒนธรรมนะเจ้า ก็ได้ฮับมอบหมายจากจังหวัดแป้นะเจ้า หื้อดำเนินกิจกรรมในการส่งเสริมนะเจ้า แล้วก็พัฒนาอัตลักษณ์ รวมถึงวิถีชีวิตนะเจ้า ส่งเสริมกิจกรรมการท่องเที่ยววิถีแป้นะเจ้า ภายใต้โครงการในการส่งเสริมเศรษฐกิจชุมชนนะเจ้า ในทุกๆ กิจกรรมนะเจ้า แล้วก็ภายใต้ธีมตี้จะจัดในแนวคิดปี๋นี้นะเจ้า ก็เป๋นไหว้พระธาตุจ้อแฮเมืองแป้แห่ตุงหลวงนะเจ้า แนวคิดงามแต๊วิถีไทย ประทับใจวิถีแป้นะเจ้า แล้วก็มีกิจกรรมนะเจ้า ตี้เป๋นไฮไลท์ แล้วก็ส่งเสริมสนับสนุนสร้างหื้อทั้งเด็กแล้วก็เยาวชนนะเจ้า แล้วก็ปี้น้องประชาชนนะ เข้ามามีส่วนร่วมนะเจ้า มีกิจกรรมประกวดนะเจ้า ตังศิลปวัฒนธรรมนะเจ้า เจ้า หลายๆ กิจกรรมนะเจ้า อย่างเช่น มีก๋านประกวดตี๋ก๋องปู๋จานะเจ้า
อันนี้ดังเลย
เจ้า
คือเวลาขึ้นก๋องมาตึงตึงไปเลย ขนคิงลุกคุณผู้ชม
เจ้า ตี๋ก๋องปู๋จานี่มีฟ้อนประกอบเชิงสร้างสรรค์ ฟ้อน มีก๋านประกวดตี๋ก๋องปู๋จา แล้วก็ประกวดก๋านฟ้อนสร้างสรรค์ของเด็กๆ และเยาวชนตวยนะเจ้า แล้วก็มีก๋านประกวดก๋องอืด ฟ้อนก๋องอืดนะเจ้า ตี้เป๋นฟ้อนของ คนแป้เนาะเจ้า
เจ้า
แล้วก็ยังมีกิจกรรมตี้น่าสนใจ๋แหมหลายอย่างนะเจ้า แล้วก็
เนี่ยคุณผู้ชมผ่อเต๊อะ ภาพตี้คุณผู้ชมหันอยู่ ณ ขณะเนี่ย
เจ้า
อันเนี้ยเป๋นไฮไลท์ส่วนนึ่งของ
เจ้า
ปี๋ก่อน นี่ เนี่ย ก๋องใจ๊ก๋องหลวง คือแต่ก่อนเนี่ยเปิ้นจะเอามาใจ๊สำหรับก๋านจะออกศึก แต่รอบเนี้ยเอามาจัดเป๋นก๋านประกวดเพื่อเป๋นก๋านส่งเสริมวัฒนธรรมท้องถิ่นของจังหวัดแป้ คือปี๋เนี้ยเปิ้นเปิดโอกาสหื้อมาประกวดกั๋นกี่ทีม หยังบ่ฮู้ จะใดบ่ฮู้เจ้า
เจ้า เชิญชวนหื้อเข้าร่วมประกวดได้เลยนะเจ้า
กู้จังหวัดไปได้เลยก่าเจ้า
เจ้า เชิญชวนเจ้าแล้วก็ยังมีกิจกรรมตี้ดึงดูดแล้วก็น่าสนใจ๋แหมกิจกรรมนึ่งนะเจ้า
เจ้า เจ้า
เฮาก็ได้เตรียมแสงสีเสียงนะเจ้า เล่าขานตำนานพระธาตุจอแฮนะเจ้า ในกิจกรรมในแต่ละค่ำคืนนะเจ้า มีกิจกรรมแสดงศิลปวัฒนธรรมนะเจ้า แล้วก็ยังมีก๋านแสดงวงดนตรีนะเจ้า จากน้องๆ เจ้า เด็กและเยาวชนนะเจ้า เช่น วงดนตรีลูกทุ่งของน้องๆ จากโรงเรียนลองวิทยานะเจ้า แล้วก็ก๋านแสดงศิลปะและวัฒนธรรมนะเจ้า บ่ว่าจะจากโรงเรียนเมืองแป้นะเจ้า แล้วก็มีจากโรงเรียนบริเวณใกล้เคียงนะเจ้า ได้ส่งเสริมหื้อน้องๆ เด็กและเยาวชนนะ ได้มีส่วนร่วมในกิจกรรม
เจ้า
ประเพณีไหว้พระธาตุจอแฮเมืองแป้ แห่ตุงหลวงนะเจ้า
เจ้า
แล้วก็ยังมีก๋านแสดงมินิคอนเสิร์ตนะเจ้า รอบนี้เนี่ยเป๋นคุณฝนนะเจ้า ธนสุนทรนะเจ้า แล้วก็ศิลปินล้านนาของเฮานะเจ้า ก็มีคุณอ้อมนะเจ้า คุณอ้อมรัตนังนะเจ้า แล้วก็ก๋านแสดงตี้เป๋นวงเนี่ยก็จะมีวงเดอะเพอร์นะเจ้า แล้วก็วงกาสะลองนะเจ้า แหมหลายๆ วงนะเจ้า แล้วก็ศิลปินแหมวงนึ่งก็คือคุณนัน หรือว่าน้องอนันต์ ไมค์ทองคำนะเจ้า ตี้ออกรายก๋านไมค์ทองคำนะเจ้า
เหมือนกั๋น
เจ้า
ซึ่งกิจกรรมกู้งานตี้มาเนี่ย นอกเหนือจากจะเป๋นก๋านส่งเสริมอัตลักษณ์ท้องถิ่น คือคนเมืองบ้านเฮาศิลปินก็ศิลปินเมือง
เจ้า เจ้า
ของคนเมืองตวย
เจ้า
ยังเปิดโอกาสหื้อลูกหลานคนเมืองบ้านเฮาเนี่ย
เจ้า
ได้มาสืบฮีตต๋ามฮอย
เจ้า
อะหยังตี้เป๋นวัฒนธรรมบ่าเก่าของบ้านเฮา
เจ้า
ตางด้านของท่านรองผู้ว่าราชการเจ้า หันความสำคัญในเรื่องของก๋านขับเคลื่อนจาอี้จาใดพ่อง เพราะว่าละอ่อนก็ถือได้ว่าเป๋นเมล็ดพันธุ์สำคัญน่ะเนาะ ตี้เปิ้นจะเติบใหญ่มาเป๋นเก๊าเป๋นต้นไม้ใบใหญ่อะ คือแตนคนรุ่นเฮา ตี้แบบสักวันนึ่งก็ต้องล้มหายต๋ายจากไป แล้วก็วัฒนธรรมพวกนี้มันจะยังต้องคงอยู่ตวย
จริงๆ อย่างที่พระคุณเจ้าว่า 5 วันก็ไม่พอ 7 วันก็ไม่พอ 9 วันก็ยังไม่พอ
วันนี้ 30 นาทีก็บ่ปอ
ใช่ เจ้า 9 วันเนี่ยเราจะย่อจังหวัดทั้ง 8 อำเภอของแพร่เนี่ยมาอยู่ในงานงานเดียว ทั้งรูปแบบอาหารการกิน การแต่งกาย เจ้า วัฒนธรรมประเพณี ท่านมา 9 วันนี้ ท่านจะได้เห็นจังหวัดแพร่ ในแบบย่อ แล้วหลังจากนั้นนอกจากงานที่ท่านจะมาเนี่ย
เจ้า
สิ่งที่เป็นสิ่งสวยงามของจังหวัดแพร่โดยรอบ ท่านยังสามารถไปสัมผัสได้ ไม่ว่าจะเป็นไม้สัก เครื่องดื่มอัตลักษณ์พื้นถิ่นแพร่
เจ้า
หรือแม้แต่เสื้อหม้อห้อม ทุกๆ อย่างจะมีความเป็นเอกลักษณ์และอัตลักษณ์ที่ไม่เหมือนจังหวัดอื่น
เจ้า
อยากจะให้มีโอกาสมาสัมผัส โดยเริ่มจากงานใน 9 วันนี้ครับ
มาเปิดใจ๋กั๋นก่อนนะ คุณผู้ชม ผ่อภาพเต๊อะ นึ่งเปิ้นแต่งตั๋วกั๋นงามเนาะ ฮักษาเรื่องของวัฒนธรรมท้องถิ่น ก๋านสวมใส่ผ้าฮ่อมเมืองแป้ นี่ก็จะมีก๋านสาธิตก๋านเยียะตุง ก๋านทอผ้า ซึ่งเป๋นอัตลักษณ์ท้องถิ่นตี้หาชมได้ยากนะเจ้า งานทรงคุณค่าจาอี้ ก็ลองเปิดใจ๋ เพราะว่างานนี้จะมีตึงเมื่อวัน แล้วก็เมื่อคืนตวย นี่คือกิจกรรมของฆราวาสตี้จะไปม่วนไปงันกั๋นเมื่อค่ำเมื่อคืน ในด้านของพระพุทธศาสนาล่ะเจ้า กิจกรรมอะหยังตี้ถือได้ว่า ปี๋เนี้ยจะเป๋นกิจกรรมไฮไลท์ แล้วก็กิจกรรมหลักของตางพุทธศาสนาเจ้า
เจริญพร ไปงานประเพณีไหว้พระธาตุจ้อแฮ เมืองแป้แห่ตุงหลวงแล้ว กิริยาอาก๋านตี้ว่าทุกคนนะจะต้องได้ทำเหมือนกั๋นหมดนะ ก็คืออัญชลี พนมมือไหว้ ก็คือไหว้ ยกมือไหว้ เจ้า เพราะจื้อคำว่าไหว้ก็ต้องไหว้แน่นอน แม่น ไหว้อะหยังก็คือไหว้พระรัตนตรัย ไหว้พระพุทธ ไหว้พระธรรม ไหว้พระสงฆ์
เจ้า
ไหว้พระธาตุจ้อแฮ ไหว้พระเจ้าทันใจ๋ พระเจ้าจ้อแฮ พระเจ้านอน
เจ้า
พระนาคปรก พระพุทธเจดีย์โกไสย พระสิงห์หนึ่ง พระสิงห์สอง จ้อแฮ พระประจ๋ำปี๋เสือปี๋ขาน
เจ้า
นะ ก่อนตี้จัดงานเนี่ย เฮาก็นึกถึงประเพณีวัฒนธรรมดั้งเดิม ก็คือก๋านอาราธนาพระมหาอุปคุต นะ จะต้องอาราธนามาเพื่อปกปักรักษางานประเพณีไหว้พระธาตุจ้อแฮนะ หื้อเกิดความร่มเย็นเป๋นสุข บ่มีปัญหาหยัง อันนี้ก็ในวันตี้ 5 นะฮะ เจ้า มีนาคม แล้วก็มีก๋านตานตุงเหล็กตุงทรายด้วยนะ
อ๋อ
นะ ตานเจดีย์ทรายหื้อกับผีเก่าผีใหม่ ผีต๋ายฮ้าต๋ายโหง ผีตี้บ่ได้ไปผุดไปเกิด
เจ้า
ก็ก๋านแสดงฮับประตานต๋ามประเพณีวัฒนธรรมท้องถิ่นดั้งเดิม จากนั้นก็จะมีขบวนแห่เครื่องสักการะของชุมชนยมวิถี
เจ้า
นะ ตำบลป่าแดง ตำบลจ้อแฮ
เจ้า
หลั่งไหลกั๋นมาในวันตี้นะ ทั้ง 6 และวันตี้ 7
ดอกนี่ นะ 5 6 7 3
ใจ้แล้ว วันตี้ 8 นี่ขบวนแห่สักการะนะ ของนะ ขบวนหลักของเจ้าหลวง
เจ้า
นั่งจ้างนะฮะ แล้วก็ขบวนของแปดอำเภอตวย
เจ้า
มีก๋านแห่ผ้าห่มผ้าองค์พระบรมธาตุจ้อแฮ
ครับ
นะ มีก๋านเจริญพุทธมนต์นะ เพื่อเป็นสิริมงคล และเจริญพระพุทธมนต์เฉลิมพระเกียรติแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
เจ้า
นะฮะ จะได้รับพระราชทานน้ำสรงกับพระไตร ก็จะประกอบพิธีกั๋น
เจ้า
ในวันตี้ 10 นะ มีนาคม มีทุกปี๋ และทุกเย็นก็จะมีก๋านเจริญพุทธมนต์
เจ้า
นะ เพื่อความเป็นสิริมงคล และนะ มีก๋านเตสน์ธรรมมหาจาติมหาเวสสันดรชาดก
อ๋อ
มีก๋านทำบุญตักบาตรทุกเจ๊า เปิดโอกาสหื้อญาติโยมทั้งหลายได้มาปู๋จาดอกไม้ธูปเทียน และร่วมทำบุญร่วมกับตังวัดต๋ามเจตนาศรัทธา
เจ้า
ได้ทุกตลอดนะ ของงานตั้งแต่เจ๊านะ ถึงบ่ายนะ ถึงเย็นถึงค่ำ
เจ้า
นะ ก็ไปจนถึงประมาณนะ 5 ทุ่ม หรือก่อนเที่ยงคืน
โอ้
ตุ๊กเจ๊าก็ตักบาตรแถม และโดยเฉพาะวันเดือน 6 เป็งนะ ก็จะมีก๋านทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งนะฮะ ก็ญาติโยมทั้งหลายก็จะมากั๋นเต็มวัดเต็มวา นะฮะ หมดเลย และที่สำคัญคือเมื่อมีการเปิดงานก็ต้องมีการปิดงาน
เจ้า
นะ ปิดงานก็คือการส่งพระมหาอุปคุตเถระเจ้าลงสู่ต้าน้ำ นี่ เพราะเมื่อมีการอาราธนามาแล้วก็ต้องส่งพระมหาอุปคุต
เจ้า
โดยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดแป้จะต้องลงไปดำอาราธนามหาอุปคุต นะ ขึ้นมา แล้วถึงเวลาก็ไปส่งนะ
เจ้า
ถึงเวลาก็ไปส่งตี๋ 4 มีเจ๊า
เจ้า
ตี๋ 4 มีเจ๊าของหลังจากตี้วันเดือน 6 เป็งไปแล้ว
เจ้า
นะ เจ๊าของวันในวันแหม 1 ค่ำ พระอาตมาก็จะนำญาติโยม นำท่านผู้ว่า รองผู้ว่า ใผตี้ไปอาราธนามา ถึงเวลาปุ๊บก็ต้องเอาไปส่ง
เจ้า
นะ จู๋น้ำ นะ เพราะฉะนั้นก๋านจัดงานของเฮามีทั้งก่อนงาน ขณะงาน และเสร็จงาน
เจ้า
ทุกอย่างมีกระบวนการจัดการ
เจ้า
มีก๋านประเมินผลตวย
อ๋อ
นะ ทำวิจัยตวย
โอ้โห
ทำสถิติตวย นะ เก็บผลงานตลอด
เจ้า
นะ เพื่อเอาไปปรับปรุงพัฒนาต่อยอดต่อไปแหม เพราะเฮาจะต้องยกระดับพัฒนางานประเพณีไหว้พระธาตุจอแฮจากเป๋นงานบุญอันดับหนึ่งจังหวัดแป้
เจ้า
ไปสู่ระดับภูมิภาค ระดับประเทศ และระดับโลกต่อไป
นั่น
ระดับสากลต่อไป
ถ้าอู้เถิงว่ามาแอ่วเป๋นจังหวัดธรรมเนี่ยก็ต้องเนี่ย
ครับ
ตังจังหวัดแป้ เปิ้นมีกุศโลบายก๋านแอ่วเลยนะ ตังสายธรรมะเนี่ยต้องไปได้เลย
ครับ
มีหลากหลายจุดเลยแม่นก่อเจ้า
และอีกอย่างก็คือว่าองค์พระธาตุจอแฮนี่
เจ้า
นอกจากเป๋นเจดีย์ตี้บรรจุพระบรมสารีริกธาตุพระเกศาธาตุ
เจ้า
พระข้อศอกซ้ายของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้ว ยังเป๋นเจดีย์ตี้เป๋นคติความเจื้อ หนึ่งในนักษัตร 12 ราศี
ครับ
เจ้า
นั่นก็คือพระธาตุปี๋เสือปี๋ขาน
นั่น
นะ ฉะนั้นก็เจิญจวนท่านตี้เกิดปี๋เสือปี๋ขานไปกราบไปไหว้พระธาตุจอแฮตวย
เจ้า เจ้า
และจวนผู้ตี้เกิดปี๋อื่นๆ มากราบไปไหว้พระธาตุจอแฮตวย วันนี้เป๋นวันแห่งความรัก
เจ้า
ท่านทั้งหลายมีความรักต่อคนเกิดทุกปี๋ ก็จวนกั๋นไปกราบไปไหว้พระธาตุจอแฮ เมืองแป้แห่ตุงหลวงได้นะฮะ ได้ทุกเวลาเลย
เจ้า
จะก่อนงาน ขณะงาน เสร็จงานได้ทุกเวลา
เจ้า
ยิ่งงานยิ่งเหมาะ ตลอดปี๋ได้เลยเพราะฉะนั้นคนปี๋ขานต้องเป๋นผู้นำบุญ
<laughs>
นำพาคนตี้เกิดปี๋อื่นๆ ไปกราบไปไหว้พระธาตุจอแฮ
แม่น เสริมสิริมงคลสร้างบารมีให้กับตัวเองตวย
เจริญพร
ตังวัฒนธรรมเอง ตังท่านรองผู้ว่าราชการเองเจ้า มีความหนักใจ๋อะหยังแหมก่อเจ้า ในช่วงว่าก๋านระหว่างตี้งานจะเริ่มต้นขึ้น ยังขาดเหลือขาดตกบกพร่องอะหยังแหมก่อเจ้า
หนักใจจริงๆ ตอนนี้เรามีกิจกรรมสำหรับทุกกลุ่มนะครับ เราหนักใจมากๆ เลยว่าท่านจะต้องลำบากใจในการไปเดินชมให้ครบ
นั่น
ทุกจุดน่าสนใจของงานงานนี้ที่จะเกิดขึ้น
เจ้า
9 วัน 9 คืน
เจ้า
เริ่มตั้งแต่วันที่ 5 ถึง 13 มีนาคม
เจ้า
เราจะมีรูปแบบทุกอย่าง อยากจะทานอะไร อยากจะชมอะไร อยากจะดูอะไร ศึกษาให้ดีครับ
เจ้า
เพราะเรามีเกินกว่าที่ท่านสามารถจะชมได้
คนตี้หนักใจ๋อะคือนักท่องเที่ยว
ครับ
เพราะต๋อนเนี้ยเจ้าบ้านเจ้าเมืองเปิ้นเนี่ยเตรียมความพร้อมเรียบร้อยหมดแล้ว แทบจะเกิน 100% แหมซ้ำ ตางด้านของวัฒนธรรมละเจ้า
เจ้า ในส่วนของแหมกิจกรรมนึ่งนะเจ้า ตี้เจิญจวนนักท่องเที่ยวเข้าไปตี้พระธาตุจอแฮแล้วนะเจ้า เจ้า ก็จะมาแป๋งสวยนะเจ้า แป๋งสวยเพื่อตี้จะขึ้นไปกราบนะเจ้า ตี้องค์พระธาตุจอแฮ
เจ้า
แล้วปี๋นี้ไฮไลท์สำคัญเลยเจ้า เฮามี ต้องบอกว่าลานหุ่นโคมไฟนะเจ้า นฤมิต จักรราศี 12 ปี๋นักษัตรนะเจ้า จะเป๋นจาใดต้องไป
เจ้า อันนี้คือกิจกรรมพิเศษตี้ก่ำลังเกิดขึ้นในปี๋นี้
เจ้า
เป๋นเตื้อแรก
เจ้า แม่นละเจ้า
โคมไฟนักกษัตริย์อีก
เจ้า เจ้า แม่นเจ้า
อุ้ย
น่าไป
ข้าเจ้าเกิดปี๋เสือก่อนนะนี่ เดี๋ยวไปเช็คผ่อก่อน
อ๋อ นี่แหละครับ อันนี้คนเกิดปี๋เสือต้องไป
เพราะว่ามักจิ๊น
อ๋อ
อ่ะ เจ้า ส่งท้ายนี่ละกั๋นเจ้า อยากจะหื้อตางด้านของท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดแป้ได้ฝากประชาสัมพันธ์แล้วก็เจิญจวนหื้อกับนักท่องเที่ยว
ครับ
ตึงว่าคนไทย คนต่างชาติเนาะ ได้เข้าไปฮ่วมงานบุญในเตื้อนี้ เรียนเจิญเลยเจ้า
ขอเชิญทุกคนนะครับ อย่าลืมย้ำนะครับ วันที่ 5 ถึงวันที่ 13 มีนาคมนี้ เรามีนัดกันที่จังหวัดแพร่ครับ แล้วเราจะทำให้คุณได้เห็นว่าแพร่ไม่ใช่จังหวัดที่คุณจะเดินทางแล้วจากไปในเวลาอันสั้นได้อีกแล้ว วันนี้คุณจะตกหลุมรักจังหวัดแพร่เหมือนพวกเราครับ
เจ้า หันก็ทิ้งท้ายแบบ ขนลุก ต้องไปละ
ต้องไปแล้วครับ
ต้องไปเลยนะเจ้า ครับ เจิญจวนเลยละกั๋นเจ้า คุณผู้ชมไปแอ่วกั๋นนะเจ้า งานประเพณีไหว้พระธาตุช่อแฮเมืองแพร่ แห่ตุงหลวง ระหว่างวันตี้ 5 ถึง 13 มีนาคม 2568 วันนี้ตางรายการเจ๊านี้ตี้ภาคเหนือขอขอบพระคุณทั้งสามท่านตี้เข้ามาอู้จ๋าในรายการตวยนะเจ้า ขอบคุณเจ้า
คุณผู้ชมครับ เดี๋ยวเฮายั้งกั๋นสักกำนึ่ง ไปพบสิ่งดีๆ ในช่วงต่อไปของรายการเจ๊านี้ตี้ภาคเหนือกั๋นต่อครับ
อัปเดต อัปเดต กู้เรื่องราว เฮามีเรื่องเล่ากู้กู้เจ๊า ข่าวคราวตี้ไหน ใผเยียะอะหยัง อู้ม่วนถูกใจ๋ตั๋วแน่นอน ตี้ภาคเหนือ